ก็สวัสดีนะคะ ทุกคนสวัสดีด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ พี่นุ้ย NNKChannel นะคะ วันนี้นะคะพี่นุ้ยก็จะมาปลูกผักนะเพื่อเอาไว้กินนะคะ เพื่อที่เราไม่ต้องออกไปซื้อผักข้างนอกบ้านนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNKChannel เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าผักของพี่นุ้ยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนพี่นุ้ยก็ทำแบบนี้เลยนะคะ ตะกร้านะคะ มันมีตะกร้าเก่าอยู่นะคะพี่นุ้ยก็เลยเอาใบตองนะคะ มาคลุมคลุมไว้นะคะ เพื่อเวลาเราใส่ดินนะเพาะนะ ดินมันจะได้ไม่ออกตามรูนะคะ นี่นะเอาใบตองมาปิดปิดปิดไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเอาดินมาใส่นะคะ เพื่อที่ทำการเพาะก่อนนะคะ เราจะทำการเพาะในร่มก่อนนะคะ ให้มันขึ้นให้มันเป็นก้าก่อนนะ แล้วเราถึงจะไปแยกปลูกอีกทีนึงนะคะ วันนี้นะคะ ผักของพี่นุ้ยนะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ วันนี้นะคะก็จะมีถั่วพูนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราซื้อถั่วพูมานะหนึ่งซองนะคะ มันจะมีกี่เม็ดนะคะ นี่เลยเม็ดเขาจะบอกอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหมยี่สิบห้าเม็ดนะคะ แตงนะคะ แตงสยามนะคะ นี่เลยยี่สิบเมล็ดนะคะ ผักบุ้งนะคะสี่ร้อยยี่สิบเมล็ด แตงกวานะเป็นคนละพันธุ์กันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพันธุ์ไหนนะคะ ระหว่าง ระหว่างพันธุ์นี้นะคะ พันธุ์ของสอนแดงกับเจียไตนะคะว่าอันไหนนะมันจะกินอร่อยกว่ากันนะคะ อันนี้มันจะเป็นแตงกวาลูกผสมนะคะ อันนี้จะเป็นแตงแตงกวาธรรมดานะคะ แล้วก็นี่เลยที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่พี่นุ้ยชอบมากเลยนะคะ นี่มะละกอแขกดำนะคะ ก็จะมีอยู่สิบเมล็ดนะคะถั่วฝักยาวเมล็ดขาวนะคะ ก็จะมีอยู่สี่สิบห้าเมล็ดนะคะ กวางตุ้งดอกต้นขาวนะคะ พี่นุ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดอกต้นขาวเป็นยังไงนะ อันนี้ก็คือบวบเหลี่ยมนะคะ พี่กดชอบมากเลยนะคะนี่สิบสี่เมล็ดนะคะ มะเขือเปราะลูกผสมนะคะ นี่หยาดฟ้านะคะ นี่เลยโอ้โหเดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังนะคะหกสิบเมล็ดนะคะคะน้าฮ่องกงนะคะ ก็จะมีอยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเมล็ดนะคะ มะเขือเทศอีเป๋อนะคะแปดสิบห้าเมล็ดนะคะ ผักชีนะคะ ผักชีหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเมล็ดนะคะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีดินนะคะ แล้วก็มีใบชำฉาอยู่ในดินด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นดินผสมพร้อมปลูกนะคะ มันก็จะมีพวกอะไรนะ เป็นดินดำๆนะคะ ก็จะมีพวกขุยมะพร้าวบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะใส่ผสมผสมกันในนี้เลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการปลูกนะคะ อันนี้นะคะเราจะทำการเพาะนะคะ เพาะกล้ามันก่อนพอมันรอดแล้วนะคะ เราจะไปแยกใส่ ใส่แปลงใส่กระถางหรือใส่อะไรอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีนะคะ ตะกร้าใหญ่นี่นะคะ พี่นุ้ยก็จะใช้เป็นแตงกวานะคะมะละกอแขกดำนะคะ แล้วก็ มะเขือเปราะลูกผสมแล้วก็ผักชีนะอยู่ด้วยกันนะคะ ตะกร้านี้นะ
ได้มาแล้ว
เอาเอาไปนั่งไปนั่งตรงนู้นไป
ได้ช่วยแม่ไง
เอาไปนั่งอยู่ฝั่งโน้นเออไม่งั้นก็นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ เออเนี่ยนะคะน้องตั๊กก็มาช่วยเห็นไหม นี่นะคะ แล้วก็ส่วนตะกร้านี้นะคะ ก็จะมีแตงกวานะคะ มีบวบเหลี่ยมนะคะ มีถั่วพูแล้วก็มี ถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้คือจะเป็นแบบเป็นไม้เลื้อยนะเป็นแบบเป็นต้นที่มันเป็นเลื้อยๆนะคะ จะเอาไว้ตะตะกร้านี้นะคะ ส่วนตะกร้าเล็กอันนี้นะคะ ก็จะเป็น มะเขือเทศนะคะ อีเป๋อนะคะ แล้วก็เป็นคะน้าฮ่องกง แล้วก็กวางตุ้งนะคะ ทุกคน เจาะนะคะ เจาะเป็นรูๆนะคะ เพื่อที่จะหยอดเมล็ดลงไปนะคะ นะคะอันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นกวางตุ้งนะคะ เราก็จะทำการหยอดนะคะ เราก็แทงไปในรูเลยนะคะ แทงไปเลยนะคะว่า เราจะหยอดประมาณกี่รูนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ กวางตุ้ง ต่อไปก็จะเป็นคะน้าฮ่องกงนะคะ คะน้าฮ่องกงก็จะเม็ดคล้ายๆกวางตุ้งนะคะ มะเขือเทศอีเป๋อนะคะ เนี่ยนะคะเขาจะใส่ถุงซิปมาให้อีกทีหนึ่งนะคะเนี่ย มีเหมือนกับว่ามีที่เพาะน้อยนะคะ เราก็ใช้ที่เพาะแบบว่าประหยัดประหยัดเอานะคะ แบบนี้ก็ได้เลยนะคะ เจาะรูแบบนี้นะคะ แล้วเวลานั้นเราค่อยไปแยกอีกทีนึงนะนี่นะคะ เม็ดแตงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบวบเหลี่ยม เราก็จะหยอดไปหลุมละสองเม็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นถั่วพูนะคะ นี่เลยเม็ดถั่วพูจะเป็นเม็ดถั่วแบบนี้นะคะ น่าจะหลุมละเม็ด หลุมละสองเม็ดนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะอ๋อเม็ดเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เม็ดถั่วแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะทำเกาะทำการหยอดนะคะ หลุมละสามเม็ดนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยขอทำสักครู่นึงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่พี่นุ้ยทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาฟางมาคุมคุมคุมนะคะ แล้ว แล้วก็จะทำการรดน้ำนะคะนะคะ จากที่พี่นุ้ยหยอดไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะทำการนะเอาฟางนะคลุมหน้านะคะ เพื่อไม่ให้ดินมันแห้งนะคะ ให้ดินมันชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมารอดูพร้อมๆกันนะคะ ไม่รู้ว่านะคะ ผักชนิดไหนนะคะ มันจะขึ้นก่อนกันนะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะทำการรดน้ำเลยนะคะ ถ้าปลูกตอนเช้านะคะ คือพอเราปลูกเสร็จปุ๊บพอกลางวันเนี่ย มันโดนแดดนะคะ มันก็เลยร้อนนะ ส่วนมากที่เขาปลูกตอนเย็นนะคะ เวลาแยกผักก็เหมือนกันนะคะ เขาต้องแยกตอนเย็นนะคะ เพราะว่าพอแยกเสร็จปุ๊บนะคะ พอปลูกนะคะ พอตอนเย็นตอนกลางคืนอ่ะ มันจะไม่โดนนะ มันจะไม่โดนแสงแดดนะ ผักมันจะฟื้นไวมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ พี่นุ้ยก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในการเพาะนะคะ เพาะเพาะกล้าผักนะคะ ยุคโควิดแบบนี้นะคะ สามารถเพาะนะคะเอาไว้กินได้นะคะ เราไม่ต้องออกไปซื้อนอกบ้านนะคะ แต่คือเราแค่ต้องรอสักสักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาโตเพื่อที่เราจะเก็บเกี่ยวกินได้นะคะ แต่ว่าถ้าโตแล้วนะคะ เราสามารถเก็บกินได้ยาวๆเลย ถ้าเราดูแลแล้วก็บำรุงรักษาใส่ปุ๋ยเขานะคะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบไปก่อนนะ ถ้าคนไหนนะเห็นคลิปแบบนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNKChannel ก็น้องๆคนไหนนะคะ อยากให้พี่นุ้ยทำยังไงนะคะทำอะไรแบบไหนนะคะ คอมเมนต์มาเลยนะคะ ใต้คลิปนะ สามารถคอมเมนต์บอกแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย